อบนะคะในส่วนของงานวัดประเมินผลนะคะซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะตามที่ผู้เข้ารับการพัฒนาทุกๆท่านนะคะได้มีการเข้าทดสอบ pre-test นะคะในช่วงที่ มีการส่งสัญญาณจากทางห้องส่งของทางสพทนะคะเดี๋ยวในรายละเอียดต่างๆที่ทางผู้เข้ารับการพัฒนาท่านที่ยังเข้ามายังฟังในเรื่องของคำชี้แจงยังไม่ชัดเจนแล้วก็ยังมีขาดตกบกพร่องนะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านดรพรพันธ์ศิลมนตรีได้ชี้แจงแนวทางและก็รายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะผู้เข้ารับการพัฒนาทุกท่านนะคะเมื่อเช้านะคะได้พบปะกับทุกท่านบางส่วนไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ สมาชิกเราเยอะขึ้นขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมอีกนะคะ ในส่วนของเกณฑ์การวัดและประเมินผลนะคะ ทุกท่านก็พอจะทราบแล้วเดี๋ยวเราจะทวนกันอีกเพื่อความชัดเจนนะคะคะแนนระหว่างการพัฒนาห้าร้อยสามสิบคะแนนนะคะอันดับแรกเลยก็คือเราเอ่อ pre-test ไปแล้วนะคะซึ่งผ่านไปแล้วเรียบร้อยเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ก็ในการสอบ pre-test นะคะทราบมาว่า มีการ <laughs> จะส่งคำตอบให้กันด้วยนะคะ ถ้าสอบ post-test นะคะขอความกรุณานะคะว่าไม่ไม่อยากให้ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วขณะที่ทุกท่านอยู่ในห้องประชุมนะคะจะมีวิทยากรพี่เลี้ยงแล้วก็ทีมงานอยู่ในนั้นด้วยนะคะก็จะเห็นก็จะเห็นว่ามีใครอยู่ใกล้ท่านไหมหรือมีพฤติกรรมใดๆหรือเปล่านะคะขอความร่วมมือทุกท่านนะคะในการสอบ post test นะคะขอให้มีความซื่อสัตย์นะคะ เพราะส่วนกลางก็จะเป็นคน ดูเราอีกทีหนึ่งเหมือนกันค่ะ สำหรับคะแนนประเมินระหว่างการพัฒนานะคะจะมีทั้งสิ้นห้าร้อยคะแนนนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะการเสริมสร้างสมรรถนะของผู้ของรองผู้อำนวยการสถานศึกษาหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะคะส่วนที่สองการเรียนรู้ในสภาพจริงสองร้อยคะแนนนะคะแล้วก็ส่วนที่สามการจัดทำและนำเสนอแผนกลยุทธ์อีกหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการประเมินความรู้หลังการพัฒนาสามสิบคะแนนซึ่งจะเป็นการแรนดอมเหมือนเดิมนะคะจะเป็นข้อสอบแรนดอมมาสามสิบข้อสามสิบคะแนนค่ะ การประเมินระหว่างการพัฒนาในระยะที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองนะคะไม่เกินห้าหน้านะคะอันนี้ยี่สิบคะแนนนะคะอันที่สองก็คือสรุปองค์ความรู้ผลงานชิ้นงานใบกิจกรรมหนึ่งร้อยคะแนนนะคะแล้วก็ประเมินพฤติกรรมการมีส่วนร่วมนะคะอีกสามสิบคะแนนค่ะ ส่วนการประเมินระหว่างการพัฒนาระยะที่สองนะคะผู้เข้ารับการพัฒนาเรียนรู้ตามสภาพจริงในสถานศึกษาต้นแบบนะคะที่มีผลการพัฒนาจัดการหรือมีนวัตกรรมที่เป็นเลิศโดยผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิอันนี้สองร้อยคะแนนนะคะ และระยะที่สามนะคะผู้เข้ารับการพัฒนาจัดทำแผนกลยุทธ์การพัฒนาการศึกษาในสถานศึกษานะคะโดยศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ผลการเรียนรู้ที่ได้จากการเสริมสร้างสมรรถนะและการเรียนรู้ในสภาพจริงอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะคะ และสุดท้ายที่ สามสิบ คะแนนก็คือ post test อย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะสำหรับเกณฑ์การผ่านการพัฒนาก่อนแต่งตั้งนะคะ ระยะเวลานะคะ จะมีระยะเวลาในการเข้ารับการพัฒนาไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบของระบบของระยะเวลาที่พัฒนาทั้งหมดนะคะ ส่วนการประเมินระหว่างการพัฒนานะคะ ได้ได้คะแนนประเมินระหว่างการพัฒนาในแต่ละส่วนไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบนะคะ แล้วก็การประเมินความรู้หลังการพัฒนาเมื่อสิ้นสุดการพัฒนาแล้วก็ต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบเช่นกันนะคะสำหรับอันนี้คือการประเมินระหว่างการพัฒนานะคะ แล้วก็เกณฑ์การพัฒนา ซึ่งจะมีช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายซึ่งเริ่มเรียนในวิชาที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เสร็จวิชาที่หนึ่งแล้วจะส่งลิงก์การทำแบบประเมินวิทยากรให้นะคะ ซึ่งลิงก์นี้นะคะจะใช้ในการประเมินวิทยากรทุกท่านทุกวิชาในทุกวันนะคะ ลิงก์เดียวแต่ว่าสามารถเลือกได้นะคะ สามารถประเมินได้ทุกท่านนะคะ ได้จัดทำให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนเสร็จสิ้นวิชาที่หนึ่งจะส่งลิงก์ให้นะคะ ในส่วนของการส่งการบ้านนะคะ เมื่อวานนี้ที่ได้นำเรียนไปกับทุกท่านแล้วนะคะ ในการส่งใบงานต่างๆนะคะ ก็คือตอนแรกบอกว่าให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งส่งเข้าไปในไลน์ไลน์กลุ่มก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อคืนนี้ท่านสน.อัครวิทย์ได้ดำเนินการจัดทำ Padlet ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวท่านจะมานำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการส่งงานนะคะเมื่อเมื่อเช้านี้นะคะ ขอเรียนเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ กรณีที่ท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะคะ แล้วไม่ได้สอบก็คือไม่มีรายชื่อในในในแต่ละกลุ่มแต่ละเลขที่นะคะ ซึ่งไม่สามารถทำข้อสอบได้ ไม่สามารถเข้าไปทำแบบทดสอบได้นะคะ ให้แจ้งท่านมัทุวลีนะคะ ให้ท่านผอ.มัทุวลีรับทราบก่อนนะคะ แล้วท่านผอ.มัทุวลีจะส่งรายชื่อทั้งหมดมาให้กับดิฉันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปให้ส่วนกลาง แล้วส่วนกลางจะนัดสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบค่ะสำหรับวัดและประเมินผลมีเท่านี้นะคะ ถ้าถ้าทุกท่านมีสิ่งใดที่ต้องการจะสอบถามนะคะ ดิฉันอยู่ในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็ทุกกลุ่มจะมีสน.ที่ดูแลเรื่องวัดและประเมินผลในทุกกลุ่มย่อยนะคะ มีอะไรมีคำถามใดๆสามารถฝากคำถามมาได้นะคะ ดิฉันยินดีตอบนะคะ ขอให้ทุกท่านผ่านการประเมินทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านดรพรพันธ์ศิลมนตรีนะคะซึ่งท่านก็เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการวัดและประเมินผลตลอดจนระยะเวลาของผู้เข้ารับการพัฒนาทุกๆท่านค่ะ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่มีข้อมูลหรือว่าประเด็นไหนที่ท่านยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่ชัดแจ้งชัดเจนนะคะในส่วนของ ทางท่านคณะศึกษานิเทศนะคะก็จะมีอยู่ประจำทุกกลุ่มนะคะของกลุ่มวิทยากรพี่เลี้ยงแล้วก็กลุ่มที่ทุกท่านสังกัดอยู่นะคะซึ่งท่านสามารถที่จะสอบถามหรือ แจ้งไปยังท่านวิทยากรพี่เลี้ยงในรายกลุ่มแต่ละท่านเพื่อที่จะให้ทางท่านศึกษานิเทศได้นำเรียนข้อมูลกับทางฝ่ายผู้รับผิดชอบต่อไปค่ะ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะจะขอเรียนเชิญนะคะทางท่านผู้อำนวยการอัครวิทย์อังเรขาพานิชนะคะซึ่งท่านปฏิบัติหน้าที่นะคะผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่ดูแลรับผิดชอบในระบบแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะที่จะได้มาชี้แจงแนวทางรายละเอียดเกี่ยวกับ เรื่องของงาน ไอ ซี ที หรือว่าการเข้าระบบต่างๆนะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่าน ดรอรุณศักดิ์บุญเนก ผู้อำนวยการสพมร้อยเอ็ดนะครับท่านดรธนาดงพิมายรองผู้อำนวยการสพมร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็สวัสดีท่านว่าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่านนะครับ พบกันเช้านี้นะครับจะขออนุญาตพูดในส่วนของงานวัดและประเมินผลในส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านดรพรพันธ์ศรีละมนตรีได้ชี้แจงกับทางผู้เข้าพัฒนาไปนะครับซึ่งวันนี้เรามีแอปพลิเคชันนะครับที่จะใช้ในการตรวจใบงานนะครับแล้วก็งานต่างๆที่ทางท่านวิทยากรแต่ละท่านที่มาให้ความรู้นะครับก็จะให้งานกับเรานะครับซึ่ง จุดที่เราจะใช้ในการส่งงานรับงานแล้วก็ตรวจงานเนี่ยนะครับเราจะใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Padlet นะครับ Padlet เดี๋ยวขออนุญาตทาง น้องแจ็คได้เปิดโปรแกรมก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับคือเมื่อคืนนี้ผมได้ทำการสร้างนะครับจุดส่งงานให้ทั้งหมดยี่สิบสามจุด ซึ่งตรงกับจำนวนกลุ่มที่เข้าพัฒนาทั้งหมดยี่สิบสามกลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มประถมตั้งแต่ พี หนึ่ง ถึง พี เก้า นะครับแล้วก็กลุ่มมัธยมตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่จะส่งลิงก์เป็น คิว อาร์ Code ให้ในแต่ละกลุ่มย่อยนะครับ ขออนุญาตเราจะส่ง คิว อาร์ Code ไปในกลุ่มย่อยทั้งหมดยี่สิบสามกลุ่มนะครับจะไม่ส่งรวมในห้องใหญ่เนื่องจากว่ากลัวท่านจะสับสนนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ส่งไปหลังจากที่ผมได้อธิบายเสร็จนะครับทีนี้ขออนุญาตอธิบายด้านในก่อนนะครับเมื่อท่านได้รับ คิว อาร์ Code เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ท่านสแกน คิว อาร์ Code ปุ๊บเนี่ยนะฮะ คิว อาร์ Code จะนำท่านเข้าสู่ห้องส่งงานเดี๋ยวผมยกตัวอย่างใน PowerPoint นะครับนิดหนึ่ง สมมติว่าเป็นกลุ่มเก้านะครับเป็น พี เก้า นะฮะ นี่ครับถ้าท่านสแกน คิว อาร์ Code ปุ๊บนะฮะหน้าต่างที่ท่านจะมองเห็นจะเป็นประมาณนี้นะครับ สังเกตสีดีๆนะฮะผมทำไว้ยี่สิบสามสี เพื่อป้องกันการผิดพลาดเพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจถ้าเป็น พี เก้า เนี่ยท่านถามเพื่อนๆเลยนะครับต้องเป็นสีม่วงประมาณนี้นะครับถ้า พี เก้า เข้าไปสีอื่นแสดงว่าไม่ใช่กลุ่ม พี เก้า อันนี้ข้อหนึ่งข้อสังเกตนะครับอีกข้อหนึ่งนะฮะมันจะมีคำว่ากลุ่ม พี เก้า เขียนอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วนะครับเขียนว่ากลุ่ม พี เก้า ท่านเช็คดีๆนะฮะผมกลัวท่านจะผิดพลาดในการส่งงานแล้วก็อาจจะมีปัญหาในการตรวจนับคะแนนให้ท่านนะครับ ทีนี้พอเข้ามาถึงแล้วนะครับท่านสังเกตนะฮะ ตรงนี้จะมีคอลัมน์เขียนว่ารายวิชาที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ รายวิชาที่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ไล่ไปนะครับ ซึ่งก็เป็นจำนวนรายวิชานะครับที่อยู่ในตารางการอบรม นะครับ ก็จะมีรายวิชาแต่ละวิชานะฮะ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง ไล่ไปเรื่อยๆ ขออนุญาตนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายจบที่รายวิชาที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนการส่งงานง่ายมากครับ ง่ายมากนะฮะ อย่างที่ทราบว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ เมื่อวานนะครับท่านดรพรพันธ์ได้ส่งเรื่องของการบันทึกใบงานที่เป็น หกสิบสี่ Memory นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วท่านก็บางท่านก็ปริ้นไปนะครับ เพื่อจะเขียนสรุปส่งงานนะครับ ตอนนี้ท่านสามารถปริ้นออกมาเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็ใช้ปากกาเขียนด้วยลายมือได้นะครับ จากนั้นนะครับท่านสามารถใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปแล้วก็ส่งผ่านระบบแท็บเล็ตนี้ได้เลย ท่านไหนที่สะดวกชอบสแกนผ่าน พี ดี เอฟ ยิ่งดีนะฮะ ท่านก็สามารถสแกนได้ เพราะฉะนั้นสามารถส่งได้หลายแบบนะครับ แล้วแต่ความถนัดของท่าน แต่ผมว่าง่ายที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นการส่งผ่านมือถือเนาะ ท่านเขียนสรุปงานเสร็จนะครับใน หกสิบสี่ Memory นะครับ เขียนเสร็จท่านก็เอาโทรศัพท์ถ่ายนะครับ เป็นภาพแล้วก็อัปโหลดเข้ามา วิธีการนะครับ ผมยกตัวอย่างสมมติว่ารายวิชาที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยนะฮะ ถ้าท่านจะส่งงานเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะ ท่านจะส่งผิดวิชานะ รายวิชา หนึ่งจุดหนึ่ง ท่านกดเครื่องหมายบวกปุ๊บนะฮะ รอสักครู่หนึ่งเนี่ยนะฮะ แท็บเล็ตเนี่ยเขาจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่งนะครับ ตรงชื่อเรื่องเนี่ย ผมอยากจะให้ท่านพิมพ์เป็นชื่อยกตัวอย่างนะครับ อ่ะผมทำให้ดูสดๆนะท่านจะได้เห็น ยกตัวอย่างนะครับ กลุ่มมัธยมหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง ขีดศูนย์หนึ่ง ตามด้วยชื่อนะฮะไม่มีเว้นวรรคนะครับ ไม่มีคำนำหน้านะครับ แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยนามสกุลนะครับ ในส่วนของแพดเล็ตเนี่ยท่านสามารถพิมพ์ได้ยาวเลยฮะเพราะฉะนั้นขออนุญาตท่านพิมพ์นามสกุลเต็มมาเลยนะครับเอาผมนี่ผมว่าผมน่าจะยาวสุดละนะครับ น่าจะใช้ได้นะครับ ทีนี้นะครับข้างล่างเนี่ยก็จะมีปุ่มส่งงานนะครับท่านสังเกตดูนะครับ ปุ่มแรกเนี่ยนะครับ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการอัปโหลดงานนะครับ ปุ่มที่สองก็คือถ่ายภาพนะผมขออนุญาตอธิบายเฉพาะปุ่มแรก เพราะเชื่อว่าจะเป็นปุ่มที่ท่านจะต้องใช้บ่อยที่สุดนะครับ ท่านคลิกที่ปุ่มแรกนะฮะปุ่มสีเขียวปุ่มแรกตรงนี้นะฮะ รอสักครู่หนึ่งฮะเขาจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาให้ท่าน browse งานภายในเครื่อง บนมือถือก็เหมือนกันฮะ ถ้าท่านเซฟงานไว้บนมือถือเนี่ยท่านคลิกปุ๊บมันก็จะ browse หาไฟล์ในมือถือท่านยกตัวอย่างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในเครื่องของ ท่านดรมีรูปการ์ตูนเนาะโอเค อ่า สมมติว่าตัวนี้เป็นใบงานผมสมมตินะฮะ hello เนี่ยนะฮะผมคลิกเลือกแล้วก็กด open รอสักครู่หนึ่งฮะ อ่าถ้าเน็ตใครเร็วหน่อยเนี่ยก็จะขึ้นได้เร็วมากนะครับ อ่าเราสักครู่หนึ่งก็จะมีรูปภาพปรากฏขึ้นนะฮะอ่าตอนนี้อาจอาจจะมีปัญหาเรื่องของ เอ่อเอ่อเครื่องนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าถ้าไม่มีก็นำออกตรงนี้ได้เห็นไหมครับถ้าอัปโหลดผิดนำออกได้นะครับอ่าอัปโหลดใหม่นะครับอัปโหลดใหม่เดี๋ยวผมลองหารูปอื่นนะฮะ หารูปอื่นดูนะครับ อ่าลองลองรูป ฉากหลังนะฮะ รอสักครู่หนึ่งฮะมันจะมีการอัปโหลดอยู่นะครับ อ่าอย่างเงี้ยฮะ ท่านจะต้องอัพให้มันเป็นรูปอย่างนี้นะถ้าเมื่อกี้เป็นรูปวิวอ่าแสดงว่ามันไม่ไปฮะมันไม่ไปท่านก็นำออกแล้วก็อัพใหม่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับท่าน ส่งงานเรียบร้อยท่านกดตรงนี้ฮะมีปุ่มเขียนว่าเผยแพร่ ท่านคลิกปุ๊บนะฮะ เนี่ย จะเห็นว่า เอ็ม หนึ่ง ขีดศูนย์หนึ่ง อัครวิทย์ส่งงานและมีรูปภาพปรากฏนะฮะเพราะฉะนั้นทางกรรมการเขาเข้ามาตรวจเนี่ยนะฮะเขาคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะขยายรูปภาพขึ้นมาให้กรรมการก็จะตรวจให้คะแนนเดี๋ยวเราจะมีใบบันทึกให้คะแนนเป็น Excel อยู่บนระบบคลาวด์นะฮะเพราะฉะนั้นในการเรียนการสอนทุกวันเนี่ยนะฮะหลังจากสิ้นสุดการสอนแต่ละรายวิชาเนี่ยอาจารย์จะมีการส่งใบงานให้ท่านทำนะครับท่านก็ทำอาจจะมีเวลาให้ท่านทำสักเล็กน้อยนะครับแล้วท่านก็นำมาอัปโหลดที่นี่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะส่ง คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ ทีนี้ท่านที่สองที่สามชื่อท่านก็จะเรียงต่อกันมานึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นในแต่ละคอลัมน์ของกลุ่ม พี เก้า เนี่ย ก็จะมีงานอยู่ประมาณแค่ยี่สิบสามบล็อก ที่ส่งมาในแต่ละรายวิชา ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดเบื้องต้นของ การส่งงานผ่านแท็บเล็ตนะครับ ตอนนี้ผมทำเป็น คิว อาร์ Code เนี่ยเยอะเลยนะฮะ ยี่สิบสาม คิว อาร์ Code เดี๋ยวจะ คิว อาร์ Code แรกนี่เป็น เอ็ม หนึ่ง ก็จะส่งไปที่ห้องกลุ่ม เอ็ม หนึ่ง นะฮะจะได้ไม่สับสนกันนะครับ เอ็ม สอง ก็จะส่งไปที่ เอ็ม สอง นะครับ ไม่ทราบมีท่านใดสงสัยจะสอบถามเพิ่มเติมไหมฮะเออนิดนึงฮะขออนุญาตนิดนึงเกือบลืมนะครับ ก่อนที่จะเข้าพอสแกน คิว อาร์ Code แล้วผมนิดนึงฮะ ผมให้ใส่ password นิดนึงฮะเพราะว่ากลัวลิงก์มันจะหลุดไปสาธารณะแล้วใครไม่รู้ก็มาส่งนะเดี๋ยวบางทีได้รูปภาพไม่เหมาะสมเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นรหัสที่ใช้ในการส่งเดี๋ยวจะแจ้งไปในกลุ่มไลน์นะฮะจะใช้รหัสเดิมที่ท่านเข้าห้อง Webex ก็คือ ซี เศร้าหนึ่งศูนย์หนึ่งจำได้นะฮะ S E S A O หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเรื่องของ password ในระบบของการอบรมเจ็ดวันนี้ให้ท่านท่องจำไว้เลยว่าทุกโปรแกรมจะใช้ password เดียวกัน นะครับจะได้ไม่ให้ท่านจำหลายโปรแกรม นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ password สำหรับการเข้าส่งงานนะครับใน Padlet คือ ซี เศร้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตัวย่อคือ S E S A O หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ password เดียวกันเลยกับที่ท่านเข้าห้อง WebEx นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งในไลน์กลุ่มแต่ละกลุ่มอีกทีหนึ่งทั้งยี่สิบสามกลุ่มนะฮะ มีท่านใด จะสอบถามไหมฮะถ้าท่านจะสอบถามให้ท่านยกมือได้นะครับ ที่ด้านล่างจอเนี่ยจะมีนะครับ จะมีสัญลักษณ์รูปวงกลมแล้วมีคนยิ้มฮะ ถ้าท่านคลิกเข้าไปปั๊บมันจะมีสัญลักษณ์ raise hand แปลว่ายกมือ ผมไม่เปิดไมค์ให้ทุกท่านคุยพร้อมกันนะฮะเพราะว่าผมไม่สามารถจะแยกประสาทได้เวลาที่ท่านคุยพร้อมกัน เพราะฉะนั้นท่านใดที่จะสอบถามเนี่ย ที่ด้านล่างจอฮะจะมีรูปโลโก้วงกลมคนยิ้มนะคนยิ้มนะครับ ท่านคลิกปุ๊บนะฮะ อ่า มันจะมีคำว่า raise hand ที่แปลว่ายกมือนะครับ ท่านก็สามารถถามได้นะครับ ในส่วนนี้นะฮะ โอเคนะครับ หรือ ยังไงท่านสะดวกคุยในไลน์กลุ่ม กลุ่มย่อยๆก็ได้นะครับเราคงไม่ว่ากันในส่วนนี้นะครับ มีไหมฮะ น่าจะไม่มีท่านใดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตใช้เวลาช่วงเช้าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวส่งไมค์ให้กับท่านดรสาธกาตาลชัยนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการต่อไปขอบคุณมากครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการ อัครวิทย์อเลขพานิชนะคะท่านผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะซึ่งท่านก็ได้มาชี้แจงแนวทางรายละเอียดนะคะในส่วนของงานวัดประเมินผลในวันนี้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ท่านก็จะได้พบปะกับผู้เข้ารับการพัฒนาในทุกๆเช้านะคะในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกิจกรรม Morning Talk แล้วก็เป็นกิจกรรม พบปะกับทางท่านวิทยากรพี่เลี้ยงค่ะในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะก่อนที่ทุกท่านจะไปพักในช่วงพักเที่ยงนะคะดิฉันขอนำเรียนกำหนดการเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะสำหรับผู้เข้ารับการพัฒนาที่เข้ามาใหม่หรือเมื่อเช้านี้นะคะตามที่ผู้เข้ารับการพัฒนายังไม่ได้รับทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการลงเวลานะคะ ในช่วงของแต่ละวันนะคะจะมีการกำหนดลงเวลานะคะโดยทางท่านวิทยากรพี่เลี้ยงจะได้มีการกำหนดแล้วก็ทางคณะฝ่าย ไอ ซี ที นะคะเทคโนโลยีสารสนเทศจะได้เช็คข้อมูลกับทุกๆท่านในแต่ละวันนะคะ ในช่วงแรกท่านจะลงเวลาได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกานะคะ แล้วก็ในช่วงเที่ยงนะคะจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา และในช่วงภาคเย็นนะคะจะเป็นช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาที่ดิฉันได้นำเรียนข้อมูลกับทุกๆท่านไปนะคะทางท่านวิทยากรพี่เลี้ยงและก็ทางท่านผู้ที่รับผิดชอบจะเปิดโอกาสให้ท่านได้เช็ค อินนะคะหรือว่าเช็คเวลาเข้าในช่วงอบรมนะคะ สำหรับรายละเอียดต่างๆหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวดิฉันจะได้นำเรียนข้อมูลกับทุกๆท่านเป็นระยะต่อไปค่ะในช่วงบ่ายนี้ก็เช่นกันนะคะท่านก็จะได้พบกับทางท่านวิทยากรอีกสองท่านนะคะแล้วก็พบกับทางท่านวิทยากรพี่เลี้ยงในช่วงของแต่ละวันค่ะในช่วงนี้นะคะเรียนเชิญผู้เข้ารับการพัฒนาทุกท่านได้พักรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะในช่วงนี้สวัสดีค่ะ